ครับก็สวัสดีครับ หลังจากที่เรา ได้นำเมล็ดมาเพาะ ลงในถุงดำนะครับเป็นเวลา1เดือน นะครับจากการเพาะเมล็ดอินทผลัม ผลสด สายพันธุ์บาฮีนะฮะ จากจำนวน100ต้นนะครับ ระยะเวลาตอนนี้ อายุ ได้1เดือนนะครับ จากการสังเกต ปรากฏว่า งอกประมาณสัก 40% ได้นะครับ จาก100 ต้นนะครับประมาณ 42 ต้นนะครับที่งอกอย่างที่เห็นนะฮะ ก็ ซึ่งถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วก็แข็งแรงที่สุดนะครับ นะนี่ก็เป็น หลังจากที่โตแล้วเราก็จะเปลี่ยน กระถางนะครับ จาก ถุงเพาะชำมาเป็นกระถาง ขนาด เล็กนะครับขึ้นมาอีก หลังจากนั้นเราก็ อันนี้ก็เป็น ต้นใหญ่นะฮะ ซึ่งลงในตะกร้า เป็น สายพันธุ์เดียวกันแต่ว่า อายุ นานแล้วนะครับได้ลงใน ตะกร้าไว้นะครับนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ เป็นกระถางใหญ่นะครับจากการเปลี่ยน กระถางจากใบเล็กก็มาเป็นใบใหญ่ อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์บาฮีเช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นได้ว่าต้นสูงมากนะครับหลังจากที่เรา เปลี่ยนนะครับใช้ ปลูกในกระถาง ซึ่งก็หาได้ทั่วไปนะครับ จะเป็นภาชนะหรือ ถัง ที่เห็นนี่ก็เป็นถังสีนะครับเราก็นำมา ใส่ดินแล้วก็ ย้ายต้นจาก กระถางเล็ก ขึ้นมาเป็นกระถางใบใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นได้ว่า ก็จะเกิดการ งอก เจริญเติบโตงอกงามขึ้น เป็นลำดับนะครับ นี่ก็เป็นการ ปลูกใส่กระถางนะครับเพื่อที่จะนำไป ปลูกจริงนะครับในอีก ไม่กี่วันนี้นะครับนี่ก็ถือว่า สมบูรณ์ที่สุดนะครับแล้วก็ โตเร็วมากนะครับ